สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องวาสิริมงคลไพคมนะคะ วันนี้เหรียญเต็มเล
เหรียญเต็มเลย
ย มาเดี๋ยวจะลองแกะกัน
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแกะ นี่นะคะเหรียญโปรยทาน โอ้ยเก็บไม่ได้ก็ร้องไห้นะคะน้องแก้มบุ๋มมีบทโศกด้วย
หนูอันนี้แม่รู้แม่ FC รู้ไหมว่าหนูเอามาจากไหนหนูเก็บเอา
โอ้
จากข้าง จากป้า
เก็บเอาจากไหน
จากป้า
โอ้ยขโมยเอาในตะกร้าอันนี้เลือกเลือก <laughs> เลือก
ชอบ
มันเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปอะไร
รูปช้าง
โอ้รูปช้าง
ป้าเป็นกระเป๋าแน่นอน
โอ้ น้องแก้มบุ๋มหยิบเอาในตะกร้านะคะอันนี้
อุ้ยมันเป็นเงิน
อันนี้น้องแก้มบุ๋มก็หยิบเอาในตะกร้าเลยนะคะนี่แอบลอยเอาในตะกร้าเลย <laughs> ได้เยอะไหมนี่ โอ้ยแบงค์พันอยู่ไหนเนาะไหนโอ้ยกระเป๋าจะแกะนะลูกนี่สวยมากเลยไหนโชว์หน่อยสิ
เยอะ มาอยากแกะแล้วอ่ะ
นี่อันนี้สวยมากเลยนะคะนี่
ไม่จะแกะ
โอ้เอาไว้ให้แม่หน่อยสักอันนึงไม่ต้องแกะหรอกอันกระเป๋าน่ะน่ารักมากเลย
มา
สวยมากเลยนะคะนี่ แกะแล้วก็เสียดายดูนะคะอุ้ยนี่ เป็นหมวกนะคะ สวยมากเลย
นี่นะแม่
คนก็เยอะทานก็เยอะอุ
เร็ว้เร็ว
ยช้างก็เยอะ
เร็วเร็วแม่
งานนี้สุดยอดนะคะนี่ สวยมาก
นี่
แม่ควานพับไม่เป็นนะคะนี่
นี่
โอ้สุดยอด
นี่
นี่อันนี้ไม่ต้องแกะนะนี่อันนี้ไปไว้ในรถสวยสวยกระเป๋าด้วย
อันนี้ต้องให้หนูแกะ
โอ้แม่ขออันกระเป๋านี่นะ
ไม่
โอ้ พายโค้กตอนนี้กำลังเดินทางมานะคะพายโค้ก อุ้ยนี่ น่ารักมากเลยนะคะนี่ดู
โอ้ ไม่เอาไปอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ไม่แต่อันน่ารักนี่เป็ดเป็ด
โอ้
อ่ะไม่เอาไป
สุดยอดอุตส่าห์กระเป๋าไปเอากระเป๋าใบใหญ่ไป3ใบได้มาแค่นี้นะคะ
มา แกะเลย
<laughs> ไม่แกะกระเป๋าลูกแกะอันอื่นค่ะแกะอันอื่นอันนั้นสวยไม่เอาไว้
ทำไม ไป อันนี้นี่กะ เอาแกะยังไง
ไหนแม่ดูอันนี้ก่อนไหนดูสิดูรูปช้าง นี่น่ารักมากเลย กราบอุปสมบทหน้าควานเสือ อู้รูปช้างไม่ต้องแกะลูกเอาไว้อันนี้มันจะเป็นที่ระลึกนะนี่ของที่ระลึกอันนี้นี่
โอ้ย ของที่ระลึกคืออะไร
ใช่อันนี้ของที่ระลึก
ของที่ระลึกที่สุดแต่ไม่ต้องให้หนูแกะอันนี้
สวยมากเลย
ถ้าหนูจะงอนเลย
โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ กี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะบอก แม่ FC นะคะ น้องแก้มบุ๋มแย่งได้กี่อันนี่
ไม่รู้
ฝีมือน้องปัมมี่นะคะนี่ <laughs> โอ้ยสุดยอด
แกะยังไงอะ
โอ้มาถึงแล้วพลายโค้กมาถึงแล้ว ร้อนร้อนร้อน โอ้ยพรทิพย์ก็ร้องร้องอยู่นั่นเลยพรทิพย์นี่ พรทิพย์ร้องอย่างเดียว ให้วาสนาเลยลูกให้วาสนา โอ้ยพรทิพย์ร้อง <laughs> อยู่เงียบๆไม่ได้กลิ่นพายโค้กวันนี้โอ้ยสามีไปไหนมาจ้าสามีจ๋า โอ้ยสามีไปแห่งานบวช พระเสือมาจ้า โอ้ ร้อง ลองดีใจที่สามีกลับมาแล้ว นั่น ดีใจดีใจ โอ้พลายโค้กถอด ชุดออกก่อนนะคะ รอเลยวันนี้ช้างมีทุกเชือกรอสวยกันทั้งนั้น โอ้ลงยังไม่อยู่ติด ถอดความรอก่อน
โอ้โห โอ้ยอยู่มาเอาไม่ได้โคตรหน่อย
อย่าไปหาพี่ใหญ่นะพายโคก ถอยมากี่ เอ้ โอ้เท้า เฮา โคกเก็บอ่ะเก็บอ่ะ เก็บมาโคกมา กินน้ำไหมนี่ พรทิพย์กินก็ได้วะ พรทิพย์อ่ะ เก็บเก็บ โอ้กินน้ำได้แล้วค่ะลงอยู่นั่นเลย โอ้ยเนาะ นู่นนู่นนู่นดูวาสนานะคะ สามีอยู่ใกล้ๆเองวาสนาเก็บอาการหน่อย ให้วาสนากินหัวเลยนี่ไฟโคกนี่ ไหนแกะถึงไหนแล้วนี่อยากแต่จะแกะนะคะนี่ โอ้นี่มีของขวัญด้วยไหนไหนไหนเขียนว่าอะไรไหนดูก่อน เนื่องในงานอุปสมบทนายวรัญยูเหมือนรัต12 กุมภา พ่อใหญ่เสือพลายบัวบานนะคะนี่จะเป็นกล่องของขวัญนะคะที่เขามอบให้กับชาวช้างที่ไปร่วม
แกะ
งานแห่นะคะ
แกะแกะ
อ่ะแกะวะแกะเป็นไหม
แกะไม่เป็น
แกะไม่เป็นทำยังไงดี
แกะไม่ได้
ไหนแกะดูซิเอาเชือกออกก่อนว่านั่นเอาเชือกออกข้างล่างเลยลูกเชือกเชือกเชือกเออนั่นแหละ
โอเค
แกะดูซิว่ามีอะไรข้างในแล้วสรุปแล้วเหรียญนี้หนูไม่แกะใช่ไหมนี่
เดี๋ยวแกะ
เดี๋ยวแกะ
ลุ้นอันนี้ก่อน
โอ้ลุ้นอันนี้ก่อน
เฮ้ย
ลุ้นลุ้น
เฮ้ย
มันคือมันเป็นอะไรคะ
มันเขียนชื่อเลยอ่ะ
เขียนชื่อว่าไหน มินมีนมีน ชื่อมีน ใน
เราชื่ออะไร
ข้างในกล่องจะมีอะไรเนาะ จะเป็นอะไรเอ่ย
เยอะๆอะไร
สรุปแล้วเหรียญนี้หนูไม่สนใจเลยใช่ไหมน้องแก้มบุ๋ม
ผ้าถุ
ผ้าถุง
ง
ผ้าถุง โอ้ผ้าถุงผ้าถุง
ผ้าเทอะไร
โอ้มอบให้กับควานช้างนะคะดีผ้าถุงนี้ก็เสร็จแม่ควานจนได้เลยโอ้ขอบพระคุณนะคะ ไหนดูซิข้างในเขียนอะไรอีกนะ ไม่มีละ ไม่มีให้เขียนแล้วโอ้ผ้าถุงตราคุณหญิงอย่างดีนะคะ
ผ้าถุง
เอาแกะเหรียญต่อจ้าได้กี่เหรียญแล้วนี่
อันนี้ที่แม่อันนี้ไม่ต้องแกะเนอะโอเคอันนี้ก็เป็นของลึกลับ
ใช่อันนี้จะเอาไว้นะคะนี่ เอาไว้3 อันนอกนั้นแกะหมดเลย
โอเคเดี๋ยวหนูนี่อันดอกไม้ เอาไหม
แกะค่ะแกะค่ะมีแล้ว ค่ะสรุปว่าหนูแกะไม่ได้ใช่ไหมนี่หนูนั่ง
แกะได้ค่ะ เฮ้ย
20 25 30 35 40 45
ตอนนี้ก็แกะเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
50 55 60 65
นับอยู่ว่าได้เท่าไหร่
70 75 75 80 85 80 86 บาท
กระเป๋า
โอ้ แกะจนเจ็บมือนะคะได้ทั้งหมด86 บาทโอ้ยมีแต่เหรียญบาทเลยนะคะนี่
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้เอาไว้นะคะนี่สวย เป็นของที่ระลึก
ใช่มันเป็นของที่ระลึกแกะไม่ได้
ใช่ไหม เออแกะไม่ได้เอาไว้เอาไว้
แต่มันจะมีเสียงเงิน
ใช่ แล้วก็จะเป็นกระเป๋า
ฮะ
สวยนั่นไงกระเป๋า
แล้วก็หมวก
หมวก สวยมากเลยนะคะโอ้ไม่รู้ทำได้ยังไงสุดยอดเลย
กระเป๋า ขอแกะดูก่อนได้ไหม
โอ้แกะดูมันก็เสียสิคะ
ใส่ได้
มันแกะมาแล้วแม่
แกะ
ได้ทั้งหมด
เด้
นี่งวดนี้ทั้งหมด86 บาทนะคะ ทั้งหมด โอ้ย ได้พักผ่อนแล้วพรทิพย์วันนี้พายโคกได้ไปเจอ ผู้สาวใหม่อีกชื่อ พังแสนคูณ หายเหนื่อยแล้วพายโคกว่าหายเหนื่อยแล้วได้กินแล้วหายเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า FC ท่านไหนนะคะ สนับสนุนส่งคะแนนมาให้กับ พังพรทิพย์นะคะ ที่ทำบ้านส่งมาให้ 3,000 คะแนนนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ FC ที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง แล้วก็ขอให้ท่านมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยทั้งสิ้นเลยนะคะ สาธุด้วยนะคะหนูพลายศิริมงคลเหน็บอ้อยไว้ที่งาน สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้กับพังพรทิพย์นะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ